สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลสุกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของสมาชิกเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี และวันนี้เป็นวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งเสริมไว้ตั้งแต่ปี หกสอง จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานฟื้นภูลสมบัติ อดีตประธานสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการโกโก้พันธุ์ I.M.1 ของสมาชิกเกษตรกรบ้านลาดครับสวัสดีครับท่านประธานฟื้นครับผมครับท่านประธานฟื้นครับเรามาทุกครั้งเราเห็นผลผลิตแบบนี้เรารู้สึกยินดี เพราะว่าเกษตรกรปลูกแล้ว มีที่ขายและเรา ส่งเสริมปลูกจริงรับซื้อจริง เกษตรกร รู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากปี หกสอง แล้วก็ผลผลิตออกแล้วเรามารับซื้ออย่างนี้กระแสโกโก้ เป็นอย่างไรบ้างครับที่มีเกษตรกรปลูกกันในขณะนี้ครับ
ครับในขณะนี้นะฮะปัจจุบันนี้ก็เกษตรกรเริ่มมั่นใจขึ้นมาก
ครับผมครับผม
นะครับที่ ทางบริษัท เจ พี วาย และก็มาร์คลิน
ครับ ครับ
มาซื้อจริงจริงซื้อจริงนะ
ครับ
นี่แหละครับคือการสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรและก็สมาชิกของสหกรณ์ครับปัจจุบันนี้ครับ
ครับผมก็คือเราส่งเสริมปลูกจริง
ครับ
และก็มารับซื้อจริง
ครับผม
และในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดเป็นที่นำมาส่งเสริมปลูกเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1
ครับ
ซึ่งค้นคว้าและพัฒนาสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์ตั้งแต่ปี สามสิบ จนก็ได้เป็นสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพ มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดและได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้วและเริ่มส่งเสริมปลูกกันโดยทั่วทุกภาคไปเนี่ยจริงๆเลยตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด และ มาร์คลินก็พยายามส่งเสริมไปให้เกษตรกรได้เข้าใจในเรื่องของพืชตัวนี้ และในสิ่งที่เกษตรกรได้มองเห็นในพืชเศรษฐกิจหลายท่านไปฟังท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีโดยเฉพาะผมเองก็นำสมาชิกเกษตรกรไป ฟังข้อมูล จากท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีที่มหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่และก็ได้ไปดูศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ไปดูโรงงานแปรรูปจึงมีความเชื่อมั่นว่าโกโก้พันธุ์ I.M.1 เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าสายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอม ต่างจากสายพันธุ์อื่นโดยเฉพาะสายพันธุ์ดั้งเดิมก็คือสายพันธุ์ชุมพรหนึ่ง ซึ่งโกโก้สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งเคยดีในอดีต สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาแต่ก็หายไประยะหนึ่งและประเทศไทยต้องสั่งเมล็ดแห้งโกโก้จากต่างประเทศนำเข้ามาเพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพราะว่าเกษตรกรที่ปลูกแล้วในเขตภาคใต้ พันธุ์ชุมพรหนึ่งไม่ตอบโจทย์ คือไม่สามารถที่จะมาแปรรูปแล้วได้คุณภาพ คือไม่มีตลาดรองรับ โกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่งก็หายไประยะหนึ่ง แต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เป็นต้นมา โกโก้ขาดตลาด บริษัทต่างๆเห็นว่าโกโก้ขาดตลาดต้องสั่งเม็ดแห้งนำเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาแปรรูป ก็เริ่มส่งเสริมปลูก แต่ก็ไปเอากล้าพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งไม่ใช่พันธุ์แท้ คือเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน กลายพันธุ์ เวลาปลูกแล้วเกษตรกรที่ปลูกที่ผมไปหลายๆพื้นที่ก็บอกว่าต้นไม่ค่อยโต ไม่ค่อยแข็งแรง กล้าพันธุ์ก็ไม่แข็งแรง และปัจจุบันลูกก็ไม่สมบูรณ์ที่ออกมา
ครับ
นั่นคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เกษตรกรไม่เข้าใจ และปลูกแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จตามที่เกษตรกรคาดหวัง และบริษัทต่างๆที่เปิดส่งเสริมมาก็ไปเอาพันธุ์จากพ่อค้าที่เขาเพาะกล้า เป็นลูกๆลูกหลานลูกเหลนมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก บริษัทต่างๆเปิดขึ้นมาก็ไม่ยังไม่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจน
ครับ
เวลาปลูกแล้วผลผลิตออกบ้างไม่ออกบ้าง รับซื้อบ้างในช่วงแรกๆ แต่พอมาปี หกห้า กระแสเริ่มออกมาในทางลบ เพราะว่าปลูกกันตั้งแต่ปี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ผลผลิตเริ่มออก
ครับ
บริษัทต่างๆที่ส่งเสริมปลูก ก็ไม่มีโรงงานแปรรูป และผลผลิตที่ออกก็ไม่สมบูรณ์ แล้วพอจะเข้าโรงงาน สมมติว่ามีโรงงาน แต่แปรรูปแล้วขายที่ไหน ขายให้ใคร เพราะว่าโกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่งณปัจจุบันนี้ที่กลายพันธุ์เนี่ย มันเป็นโกโก้เนื้อ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่หอม กรด มีกรดสูง มันเปรี้ยว แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วตลาดไม่ต้องการ คือคุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนั่นเองครับ นี่คือเหตุผลซึ่งบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาชี้แจงโครงการให้กับพี่น้องเกษตรกรในสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด ตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม ผมจะอธิบายข้อมูลเหล่านี้ให้เกษตรกรเข้าใจทั้งหมด
ครับ
ก็คือให้เห็นความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์ชุมพรหนึ่ง ณ ปัจจุบันกับพันธุ์ I.M.1 เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอม
ครับ
กล้าพันธุ์ทุกต้นเราออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิม และมีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่มาร์คลินฟาร์มที่เชียงใหม่เท่านั้น เราไม่มีพ่อค้าเพาะกล้าพันธุ์ทั่วไป กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมา สี่ถึงหก เดือน และปลูกแล้วต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ผลผลิตก็ออกกันมาแบบนี้ บริษัท เจ พี วาย ก็มารับซื้อผลผลิตตั้งแต่ปี หกสี่ ตั้งแต่เริ่มซื้อกันมานะครับ ปี หกสี่ ปี หกห้า ต้นปี หกห้า เป็นต้นมาจนกระทั่งจะสิ้นปี หกห้า แล้วก็มารับซื้อแบบนี้
ตลอดมา
อ่า ก็ท่านประธานครับ เรายืนยันได้ไหมว่าถ้าสมาชิกเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วพันธุ์อื่น หรือว่าสนใจที่จะปลูก เราสามารถที่จะบอกได้ไหมว่าของเราของแท้และปลูกได้ ลองชี้แจงให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบครับ
ครับในส่วนของพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน กับพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในเพจอยู่ในไลน์อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ ครับ
ในเมื่อตลาดของ I M วัน
ครับ
มีอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่มาร์คลินนะ
ครับ
ฉะนั้นหากว่าเกษตรกรหรือสมาชิกที่สนใจที่จะปลูก
ครับ
ก็ขอให้หันมาปลูก I M วัน นะ
ครับ
กับ เจ พี วาย กับสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด
ครับ อ่า ครับผม
ในส่วนหนึ่งที่เมื่อก่อนที่ที่เคยใช้คำว่าตลาดนำการผลิตนะแต่ตอนนี้ตลาดนำแล้วแต่ผู้ผลิตเรายังไม่มี
ครับ ครับผม ยังไม่มี ยังมีน้อย
นะ
ครับผม
ยังมีน้อย ขออยากจะขอฝากให้กับทางหน่วยราชการนะครับที่เกี่ยวข้อง
อ่า ครับผม ครับ
ช่วยกันส่งเสริมนะเพราะว่าโกโก้เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจของเรานะฉะนั้นก็ขอให้ฝากหน่วยราชการช่วยกันสนับสนุนช่วยกันส่งเสริมช่วยกันแนะนำนะ
ครับ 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 อ่า ครับผม ก็คือในเรื่องของโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นพืชทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร คือโกโก้สามารถแปรรูปในอุตสาหกรรมได้ เจ็ดแปด อย่าง ก็คือในอุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเครื่องดื่มรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมโกโก้พาวเดอร์ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมยาสูบ และที่สำคัญ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เพราะว่าไขมันในเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นั้นสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดต่างประเทศคือตลาดญี่ปุ่นนี้ต้องการโกโก้ butter เยอะมาก ราคาโลละเป็นพันที่มาร์คลินจำหน่ายให้ญี่ปุ่น เพราะว่าไปทำเครื่องสำอางและทำยา นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ท่านประธานฟื้นได้บอกพี่น้องเกษตรกรและอาจจะบอกฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการ
ส่งเสริม
ส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมจะไม่ว่าเป็นปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือว่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเกษตร ถ้าจะให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนและเป็นการพัฒนาอาชีพของพี่น้องเกษตรกรให้ความสำคัญกับโกโก้เพราะโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน สามสิบถึงห้าสิบ ปี ตามที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรสรรละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์ท่านบอกไว้ และเก็บเกี่ยวทุกเดือน อย่างน้อยเนี่ยผลผลิตออกในปีที่ สองถึงสาม และเก็บผลผลิตจำหน่ายได้ทุกเดือน มีรายได้ทั้งปี นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เราอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจในเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวนี้ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ถ้าให้เห็นความสำคัญก็บอกให้พี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกพืชทางเลือก เรามีสายพันธุ์ที่ดี และมีโรงงานแปรรูปที่ดี ตลาดของเรามีชัดเจนทั้งภายในและต่างประเทศ นี่คือความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร ถ้าปลูกแล้วไม่มีตลาดไม่มีโรงงานและสายพันธุ์ที่เลือกปลูก ไม่เป็นสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการก็จะเป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรไม่สามารถสร้างความมั่นคงยั่งยืนได้ การตลาดนำการผลิตครับ อย่างที่ท่านประธานฟื้นบอกก็คือเราส่งเสริมปลูกภายใต้การตลาดนำการผลิต เพราะเรามีโรงงานแปรรูปนานแล้ว และมีตลาดรองรับอยู่แล้ว รอให้พี่น้องเกษตรกรปลูกกันให้เยอะ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่พอกับความต้องการของตลาด มาร์คลินช็อกโกแลตยังต้องการ ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรอีกเยอะมาก เป็นจำนวนเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วนี่เป็นตัวอย่างที่ผลิตภัณฑ์โกโก้พาวเดอร์ของบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตซึ่งเป็นผลผลิตแบบนี้ท่านอาจารย์ดรสัน ท่านบอกไว้ว่า ผลผลิตออกมาถึงแม้ว่าจะยังไม่เยอะพอ แต่เราก็สามารถที่จะมาแปรรูปแบบนี้ ซึ่งเราให้เห็นว่าพี่น้องปลูกแล้ว เรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้ว ซึ่งผลิตมานานแล้วอ่า โรงงานผลิตโดยมาร์คลินช็อกโกแลตจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลตไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีน้ำมันพืชสกัดเย็น แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ฮะโกโก้ผงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับเครื่องหมาย ยู เอส ดี เอ Organic เครื่องหมายฮาลาลแล้วก็ได้รับรองมาตรฐานจากโรงงานนี่ฮะรับรองนี่คือของเราแล้วก็มีมานานแล้ว มีจำหน่ายถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจที่จะ นำมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเราก็ที่แมคโครมีนะครับ และร้าน หกสิบ พัทเบเกอรี่ สำหรับวันนี้ท่านประธานฟื้นครับ ฝากอะไรพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับ
ก็ในช่วงนี้อย่างที่ผมเคยเรียนเมื่อกี้เนี่ยว่าหากว่าสนใจที่จะปลูกโกโก้
ครับ
ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ของของประเทศไทยตัวใหม่ของเรานะฮะ
ครับ
ก็ขอเชิญครับให้ปลูกโกโก้กับสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดหากว่าสนใจให้มาประสานงานได้ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาด หรือประสานงานโดยตรงที่ผม
ครับ
เด็กยืนภูลสมบัตินะฮะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผมก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจที่จะปลูกโกโก้พันธุ์ I.M.1 สามารถมาติดต่อได้ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาด
ครับ
และติดต่อโดยตรงกับท่านประธานฟื้นภูลสมบัติ หรือไม่ติดต่อประสานงานมาทางบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด รอบนี้ สาม ตันกว่า ไม่ต่ำกว่า สาม ตันที่มารับนะครับ นี่เป็นผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่พี่น้องเกษตรกรปลูก เราส่งเสริมปลูกจริง รับซื้อจริงไม่ทิ้งเกษตรกรครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานฟื้นเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ขอมอบเพื่อสุขภาพครับ ท่านประธานครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ